สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแอนสาวใต้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้แอนมาเที่ยวสวนทุเรียนเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ และนี่มาเจอพ่อพอดีแอนเห็นนี่ทุเรียนค่ะ ที่เหมือนกับว่า อยู่ใต้ต้นอ่ะ ต้นลูกเท่านี้ เต็มข้างล่างนะคะ
เขาไปทำอะไร
แต่มันมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยวพ่อจะมาอธิบายค่ะว่าทำไมไอ้ลูกพวกนี้มันถึงอยู่ใต้ต้น นี่ มันคืออะไรพ่อทำไมเราเอาทิ้งอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็แต่งมัน
แต่งเพื่ออะไรพ่อ
เพื่อสมมติว่าลูกเนี่ย สมมติว่าแบบนี้ แบบนี้
หลายลูก
มันเยอะเกิน
ติดช่อหลายลูก
เราก็เอาออก ลูกไม่สวยเราก็เอาออก นี่เอาออก นี่เอาออก
อ๋อ
นี่เอาจะไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะเอาออก
เป็น อันนี้เอาออกไง แล้วแต่งไว้นี่ก็สองสามสี่ลูกก็พอ
ก็คือเลือกลูก
ต้องดูกิ่งเนี่ยพอมากิ่งขนาดนี้ก็ไว้ประมาณ3ลูก
สวยๆ เพื่ออะไรอะพ่อให้อาหารมันเลี้ยงเหรอหรือยังไง
ให้ลูกมันสวยมันโตมันมีเนื้อไงมันเยอะเกิน
ก็คือ
มันเยอะเกินเราต้องเอาออก
อ๋อ
มันเยอะเกินไปค่ะ
เนี่ย นี่ก็ยังแต่งอีกเนี่ยขนาดนี้กิ่งขนาดนี้ก็2ลูกก็พอแล้ว
มันเยอะ
นี่พอ
อ๋อ
เนี่ยแบบเป็นกระจุกแบบนี้ไม่ได้
อ๋อเราดูขนาดกิ่งใช่ไหมพ่อ
มันเยอะด้วยดูขนาดกิ่งมันไว้เยอะเกิน ถ้าว่าเป็นกระจุกแบบนี้มันจะเป็นหนอนไงหนอนจะอยู่ช่วงนี้
อ๋อ มันเหมือนมันมีเป็นมีมุมอัพ
อ๋อมันติดกัน
แล้วลูกแบบนี้เขาจะไม่ไว้ส่วนมาก ที่ว่ากิ่งขึ้นบนแบบนี้เวลาไว้มันจะหักไง
ครับ
ก็ไว้แค่2 ลูกนี้พอ
กิ่งขึ้นบน
ค่อยแต่งออกไง
อ๋อกิ่งขึ้นบนก็คือมันรับน้ำหนักมันก็
อ๋อ
แล้วหนักไม่ได้
จะทำให้หัก
มันหัก
มันก็หัก
ลงอืม
มันไม่อยู่และสมมติกิ่งขนาดนี้
ครับ
นี่ลูกเดียวก็เต็มที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี่เราไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ตอนหลังเอาออกลูก
อ๋อตอนนี้ที่เขายังไม่เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวรอดูว่าเผื่อมันร่วงใช่ไหมครับ
เราดูก่อนมันอาจจะร่วงเองได้
ครับอืม
นี่แบบนี้กิ่งนี้ก็ลูกเดียว
ค่ะ
ครับแล้วไซส์ขนาดไหนเราถึงจะต้องตัดออกครับพ่อ
ก็ประมาณลูกก็ประมาณเขาเรียกกระป๋องนม
กระป๋องนมใช่ไหมครับ
โตกว่านี้
อืมกระป๋องนมถึงแบบ
เริ่มแต่งไอ้เนี้ยเนี่ยนี่ต้องแต่งเยอะนี่ยังไม่ได้แต่งเลยเนี่ยทุเรียนเนี่ย
คือตอนนี้ยังไม่แต่งก็คือเผื่อมันร่วงเองใช่ไหมครับ
นี่แล้วมีบาง
เขาจะเริ่มโยงเพราะว่าลูกมันเริ่มใหญ่แล้วถึงจะเริ่มโยง
แต่ธรรม ดาจะโยงจริงๆก็ลูก
ก็ไซส์ประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับ
ขนาดนี้ ประมาณครึ่งกิโล
ไซส์ประมาณนี้นี่ก็ครึ่งกิโลนะครับ
นั้นประมาณนั้นแหละ
แล้ว
ประมาณครึ่งกิโล
ถ้าเทียบกับไป
การโยงตัวเองเพื่อนๆต้องอยากรู้แน่เลยโยงมันช่วยในเรื่อง
มันนี่การโยง
โยงมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างพ่อ
ช่วงกิ่งหัก
กิ่งหักแล้วถ้าเจอลม
เอาไว้ เจอลมเราต้องมีการเต้าลูกอีกทีหนึ่งแต่
ก็ช่วยได้
เต้าลูกอีกอ๋อถ้า
ว่าตอนนี้ยัง
อ๋อ
มันใหญ่ก็ต้องเต้าอีกทีหนึ่ง
เต้าเวลาลมพัดมันจะไม่หลุด
เต้าวิ่งกันเรื่องลมเพราะทางใต้นี่จังหวัดชุมพรนี่เจอทั้งฝนทั้งลมบ่อยค่ะ
ครับ
มันมรสุม
ต้องสำคัญมากนะคะ
คือบางครั้งพายุเข้ามาแบบไม่ได้บอกกล่าวเลยนะมา
ใช่
ของเรา
จะมาก็มาเลย
ใช่ นี่พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะตัดไว้แอนที่กรุงเทพค่ะเดี๋ยวจะเอาไปกินโชว์ให้เพื่อนๆดูกัน
อีก 5 วันแล้ว
โอ้โห บิ๊กบึ้มเลย
ลูกเบลเลอร์เลย
นี่ดูต้องโยงหมดเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ลูกแบบนี้ไม่ต้องโยงนี่สมมุติว่าถ้าตอนหลังเราจะเสริมอีกทีนึงเราก็โยงตรงนี้ขึ้นอีกทีนึง
ครับอืม
ไอ้เหมือนอย่างเนี้ยเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่ามันจะร่วงหมดถ้าไม่ร่วงเราก็ผูกอย่างนี้มาผูกขึ้นบน
มันทำไมถึงร่วงอ่ะพ่อคือมันมีเหตุผลคือ
มันก็ธรรมชาติมันไง
ก็คือมันสลัดทิ้งอย่างนี้เหรอครับ
มันสัตว์ทิ้งเองมัน
สลัดเหลือไว้ลูกที่แข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันพอประมาณของมันนะ
อืม
อืมแต่ถ้าพอเริ่มลูกเท่ากระป๋องนมแล้วถ้ามันยังไม่
ถ้าไม่ร่วงเราก็ต้องแต่งออกอีก
หลุดก็เราก็ต้องเอาออกละ
เอาออกลูกที่ไม่สวยลูกที่ไม่ฟูไม่ครบอะไรแบบนี้เราออกแต่ถ้าสมมุติว่า
อ๋อเราก็ดูภูด้วย
กิ่งไหนที่ว่าลูกไม่สวยถ้าไม่มีเลยเราก็ต้องไว้ไง
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เราก็ต้องไว้มัน
อืม
แล้วแบบนี้ต้องรดน้ำยังไงพ่อช่วงนี้
น้ำนี่ให้ทุกวัน
ทุกวันเลยใช่ไหมช่วงนี้ต้องการน้ำเลยค่ะ
ต้องใช้น้ำเยอะ
อ๋อถ้าเกิดมีลูกปุ๊บก็ต้องให้น้ำแบบ
น้ำเยอะต้อง
อัด
น้ำเยอะ
ใช้น้ำน้ำ
น้ำเลย
เลย
ขาดไม่ได้
อาหาร
น้ำจะ
อ๋อ
มันเลย
ขาดไม่ได้เลย อันนี้โยงแล้ว
นี่คือโยงหนักมาก อันนี้คือโยงแบบยังอันนี้คือโยงแบบเสร็จแล้วแบบว่ารอเก็บได้เลยใช่ป่ะ
โยงกิ่งนี่โยงกิ่ง
อันนี้โยงกิ่งเดี๋ยวเหลือโยงลูก
โยง ทีหลังเต้าลูก
เต้าลูกอีก
เต้าลูกเต้าลูก
เต้าลูกก็ได้
เต้าลูกก็คือช้อนตรงตูดลูกใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
อ่าครับรับน้ำหนัก
เรียกเต้าลูก
เขาจะเต้าลูก
อื ม
ประกันลมร่วงไง
ครับ
โอเค
ดีมากดีมากปีนี้ใช้ได้
วันนี้
ดีใช้ได้เนาะ
วันนี้ก็มารับความรู้ครับ
ใช่
พอดี สาวใต้ต้องเป็นผู้สืบทอด ต้องเก็บความรู้ไว้
ใช่
นี่ตอนนี้ยังเล็กอยู่นี่
อ่า
ตากล้องก็ด้วยนะต้องดูไว้เป็นความรู้ปีประมาณกี่เดือนตัดขายได้คะถ้าไซส์นี้
ตอนนี้ยัง ประมาณไซส์นี้ประมาณเดือน2 เดือนประมาณ2 เดือน
โอ้แป๊บๆเลยค่ะ
เดือนนะครับ
อันนี้หลงอยู่
2 เดือน
ไอ้ลูกนี้น้องแอนยังไม่มีสิทธิ์
นี่นะครับ
ยังอ่อน
อีก5 วันนี้เพราะว่าร่องนี้ยังเขียวอยู่เห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
หมายความยังไม่แก่
นี่นะครับ ร่องไหนครับพ่อลอง
เนี่ยร่องเนี่ยแน่
ปีบ
อ๋อ
เห็นไหม
ร่องกีบมัน
ยังเขียวอยู่ก็คือยัง
ร่องหนาม
มันยังไม่แก่
ไม่แก่
ไอ้นี่5 วันไหมนี่ 5วันไม่แก่หรอก
ร่องหนามยังเขียวอยู่
อีกประมาณสัก5 วัน
ประมาณ
ร่องหนาม
สาวใต้
ครึ่งเดือนประมาณ
ยังเขียวอยู่
ถึงจะ
ครึ่งเดือน
ไม่สาวใต้มีต้นนู้นแล้ว
อืม